ตูนดีๆมาดูละครกันดีกว่าฮะ
ค่ะ
กระแสตอบรับเป็นยังไงครับสำหรับทองเนื้อแท้ครับพลอยครับไปไหนมีคนทักอะไรบ้างไหม
ใช่มีคนเรียกน้องหนูน้องหนูตลอดเลยในเรื่องคือรับบทเป็นน้องหนูค่ะคนก็จะแบบว่าโอ้ไม่สบายหรอกแบบเดินดีๆระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอินมาว่าว่าเราจะแบบเป็นเด็กขี้โรคจะป่วยอะไร
น้องหนู ครับ อ่า ครับ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อ่อนแอ
ก็คือเป็นมาในโลกจริงด้วยใช่ไหมครับนึกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเลย
ใช่อ่อน ค่ะใช่เขาก็จะบอกว่าแซวอะไรเงี้ยแบบว่าเดินดีๆระวังนะอะไรเงี้ยก็จะมีคนเรียกน้องหนูเยอะค่ะ
แต่น้องหนูในเรื่องนี้แรกๆดูเหมือนแบบว่า ดูใส่ซื่อน่ารักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหลังๆแบบมีแอบแอบร้ายด้วย
อืม
ใช่
ใช่เป็นเป็นเพราะความรักมากกว่าค่ะที่
เป็นยังไงคะ
นี่
ทำให้แบบว่า
อืม
เหมือนพอเรารักพี่นพมากๆรักพี่ก้องมากๆในเรื่องใช่ค่ะ
รักพี่ก้องอ่าฮะ
เราก็จะแบบเหมือนพอแบบรู้สึกว่าเออพี่นวลอ่ะจะแบบนั่นนี่กับพี่ก้องเราก็แบบไม่ได้
อืม
พี่นวลก็คือพี่เบนซ์ใช่ไหมคะ
คือแบบ ใช่คือเหมือน
อืม
ของรักของหัวของเราคือทำยังไงก็ได้ให้เขาให้เขาเป็นของเราอะไรเงี้ย
ไปขัดขวาง อ
ครับ
อืมืโหแล้วชีวิตจริงนี่พอเล่นเล่นๆไปแล้วสงสารพี่เบนซ์บ้างไหม
ม
สงสารพี่เบนไหมก็นิดนึงนะคะ แต่คือคือใจเราคือแบบว่าตอนตอนแรกคือเรา
สงสารน้องหนูมากกว่า
เราสงสารน้องหนูมากกว่ากับสงสารพี่แทนค่ะคือพี่บอย
ครับผม
เพราะว่าเขาแบบพอตอนนี้เราจะท้องกับเขาอะไรเงี้ยจะเออแล้วก็เหมือนเขาก็รักเราเขาแบบพยายามมาดูแลมาอะไรแต่เราแบบยังไงก็ไม่ได้คนที่เป็นพ่อของลูกน้องหนูอะต้องพี่นพคนเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อ๋
อืม
เหมือนเป็นเด็ก
อ
อืม
เป็นเด็กด้วยค่ะในเรื่องด้วยความเป็นเด็กก็เลยไม่ยอมรับความจริงไม่ยอมแบบอะไร
คือ เล่นละครในละครอีกทีหนึ่ง
โอ้ยเรางี้
สองเด้ง
อืม
หน้าทุเรียนอย่างนี้นี่มีเดินตลาดได้ไหมเนี่ย
สองเด้ง
นั่นน่ะสิแล้วแบบแฟนคลับพี่บอยแต่ละคนแล้วคือหนูใจร้ายกับพี่บอยมากทุกครั้งที่อ่านบทเสร็จจะแบบโหพี่บอยสงสารแทนจังเลยอะไรเงี้ยแบบสงสารแทนมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ อ่ะ
ครับอืม
เป็นแค่เป็นแค่ละคร
ฮะ
นะครับแต่ความร้ายอันนี้ต่างจากปีแก้วนางหงส์ยังไง ปีแก้วนี่จะเป็นกรีดกราดเจ้าอารมณ์
ใช่ ปีก
แสดงออกสุดๆอันนี้น้องหนู
น้องหนูก็
ร้ายยังไง
ร้ายแบบ คือน้องหนูจริงๆไม่ใช่คนร้ายนะคะพื้นฐานแล้วคือปีแก้วอย่างสารพีเนี่ยเป็นคนที่แบบร้ายแบบก็ชัดเลยชัดเลยว่าไปทางร้ายเลยแต่น้องหนูเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเด็กเป็นเด็กธรรมดาเด็กใสๆคนหนึ่งที่แบบเหมือนพอเจออะไรแล้วแบบเหมือนเขาเป็นเด็กที่อ่อนต่อโลกแบบ
อืม ครับ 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 ครับ
แบบว่าเหมือนโดนเลี้ยงดูมาอย่างเป็นลูกคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ก็เลย
ื
เหมือนไม่สามารถยอมรับความจริงได้
ม
แล้วพอเจอเรื่องมากๆอะไรเงี้ยเขาก็อ่อนแอด้วยด้วยความอะไรเงี้ย
ความรักทำให้ตาบอด
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วอยู่ท่ามกลางนักแสดงมากฝีมือเงี้ยเกรงไหมครับแล้วก็แบบว่ารู้สึกเข้าฉากกับใครครับที่ยากที่สุด
อืมเกรงไหมก็ช่วงแรกๆค่ะก็มีเกรงๆแต่ว่าพอ
ครับ
อืม
เราได้ทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันคือสนิทกันมากเลยกับพี่เบนซ์พี่กบพี่ก้องหรือพี่บอยทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนใจดีหมดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่า
อยู่ที่กองก็เลยสนุกเลยชวนกันกินขนมอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลยค่ะ
อ่า
แต่ก็ยังมีน้องใหม่กว่าใช่ไหมครับพี่บอยพิษณุ
พี่บอยพี่สนุค่ะ
เข้าฉากด้วยกันแล้วรู้สึกไงบ้างฮะ
อ่ามีอะไรจะอำกันไหม
รู้สึก อืมพี่บอยเป็นคนน่ารักค่ะคือจะเป็นแก๊งกินมากกว่าพวกเราจะแบบว่า
อ่า เก่งกิจ
เรื่องกินเพราะพี่เบนซ์
กินอะไรกันนะในกองเนี่ยอาหารจานเด็ดที่ชอบทานกัน
ขนมเยอะมาก จะไปที่ไหนพ่อพี่อู๋เนี่ยเขาก็จะทำอาหารด้วยค่ะ
เอาอาหารเก่ง
อ๋อครับ
ใช่แล้วที่กองก็เลยจะแบบอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแบบอาหารการกินแล้วก็สนุกสนานมาก
อืม
มาเล่นละครกันดีกว่าครับ
ครับ
จะเล่น
แล้วในเรื่องในเรื่องนี้ทำไมต้องใจร้ายกับคุณบอยขนาดนั้นนะฮะ
คือเหมือนเราไม่ได้รักเขาอะค่ะ แต่ว่ามันถ้าใครได้ดูของสัปดาห์ที่แล้วก็จะรู้ว่ามันผิดพลาดอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราไปมีอะไรกับเขา
ครับ ครับ ครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าเดี๋ยว
แต่จริงๆไม่ได้รัก
เหมือนโมโหด้วยอะไรอย่างนี้
ค่ะแล้วพลาดไม่ได้นะคะ
ครับ
คืนนี้
นี
คืนนี้ด้ว่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์และตลอดไปเลย
นี่อ๋อครับ
เพราะว่าเรื่องราวกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับครับอืมครับผม
ครับ กับตัว character ที่พลอยเป็นเนี่ยน้องหนูเนี่ยคิดว่ามันน่ากลัวมากไหมที่รักจนเห็นผิดเป็นชอบ
อืม
เรามองในตัว character เนี่ย อยากจะพูดอะไรกับสังคมหรือคนที่ดู
ค่ะ
บ้างนะ
พลอยก็อยากฝากถึงน้องๆวัยรุ่นเด็กๆวัยเดียวกับพลอยนี่แหละค่ะเพราะน้องหนูคือวัยก็ใกล้เคียงกับพลอยเลย
อืม ครับ
ครับ
ในเรื่องยังยังเป็นเด็กมัธยมอยู่ แต่ด้วยความที่เขาแบบยังไม่รู้จักความรักดีพอค่ะเพราะรู้สึกว่าตัวเองรักคนคนนี้รักมากๆรักพี่นพมากๆก็จะแบบคือทุกอย่างในชีวิตคือพี่นพอะค่ะ
อืม
ทุ่ม
คือแบบทุ่มทุ่ม
ครับ
ยอม
ทุกอย่างยอมทุกอย่างแบบ
ครับ
ยังไงก็ได้โดยที่แบบไม่ไม่ไม่ได้มองดูเลยว่าแบบความเป็นจริงแล้วมันเป็นยังไงอะไร
มันคืออะไร
อ๋อฮะ
เงี้ย ก็อยากฝากให้ เรื่องของความรักมากกว่าค่ะก็ให้
แต่สุดท้ายใช่
รักด้วยเหตุผลบ้างอย่าแบบว่ารักแต่แบบรักรักรักอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมอืมจะเห็นไหมนะตัวจริงนี่ไม่ได้ร้ายเหมือนละครนะครับผมนี่
รักคนที่รักควรรักที่สุดคือตัวเอง
ครับ ครับ
ค่ะคือตัวเอง
อืม
ครับผมฮะช่วงหน้ายังมีสกู๊ปเด็ดๆนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ยังหมดเวลานะฮะแต่เดี๋ยวคุณพลอยยังอยู่กับเรานะครับ ผมเดี๋ยวไปชมช่วงหน้าอีกแป๊บเดียวครับ
ข้อมูลสุดสีบจริงๆเป็นไงคะ
อืมครับผมฮะ
Exclusive น่าสนใจน่าจับตามอง
Exclusive นะครับ อ่าครับผมอ่าคุยกันต่อสักนิดหนึ่งก่อนจะไป อยากให้อ่าน้องพลอยฝากละครนิดนึงครับทองเนื้อแท้
ค่ะก็อยากฝากละครนะคะทองเนื้อแท้รับรองว่าเรื่องราวเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ต่อจากนี้ยังมีอะไรที่โอ้โหน่าติดตามอีกมาก
ครับ
ๆเลยค่ะก็อยากให้ดูลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในเรื่องด้วยนะคะก็
ครับ ตอนนี้เข้มข้นเลยใช่ไหมครับ
เข้มข้นเลยค่ะคืนนี้ห้ามพลาดศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะสองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ สองทุ่มครึ่ง
อืมครับผม
โอเคค่ะแล้วต่อจากทองเนื้อแท้นะคะ คืนนี้ซีรีส์เกาหลีนะคะ แกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารักเป็นตอนอวสานแล้ว
อ่า
พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นตอนแรกของเติมฝันวันรัก ใครที่ชอบหนุ่มๆ F4 ก็พลาดไม่ได้อีกเช่นกันค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็จะเป็นตอนแรกของบันทึกรักคิมชูซอนสุภาพบุรุษมหาคันที่เริ่ม6โมงเย็นทางช่อง
อืม
3 ค่ะ
ครับวันนี้ครับก็ขอบคุณชุดพิธีกรและเครื่องประดับจาก
ครับผม
P2 และเจนนิเฟอร์ครับ
ครับผมก็อย่าลืมนะครับ ไปดูงาน Royal Orchid Paradise กันนะน่าจับตามากๆ
ครับผม
ขอให้ทุกคนมีความสุขสุดสัปดาห์และวันจันทร์มาพบกันในสีสันบันเทิงสดคุณพลอยมากนะครับ เป็นทูตที่ดีเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ